กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูทะเลถังเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จะเป็นการกินหอยเป๋าฮื้อ เป็นครั้งแรกของผมเลยเนาะไม่เคยกินเลยเนาะหอยเป๋าฮื้อเนาะ ข้าวโพดนี่ หวานพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ปลาหมึกบ้างเนาะปลาหมึกกรอบแล้วก็กุ้งพ่อแม่พี่น้องกุ้งไซส์กำลังดีเนาะพ่อแม่พี่น้องลุยกันเลยดีกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผมอยากจะชิมหอยเป๋าฮื้อ เป็นครั้งแรกในชีวิต เนื้อนุ่ม อร่อยมากพ่อแม่พี่น้องหอยเป๋าฮื้อ ทะเลถังเนี่ย ผมทำรสชาติเหมือนคล้ายๆกับต้มยำแห้งพ่อแม่พี่น้อง ต้มยำแห้งกึ่งๆต้มยำแห้งกึ่งๆ ผัดผงกะหรี่ ข้าวโพดหวานสุดๆ ข้าวโพดหวานมากเลยพ่อแม่พี่น้อง ลำแต๊ลำว่า ข้าวโพดหวานมาก พ่อแม่พี่น้อง ป๊าด ลำแต๊ลำว่า ลำแต๊ลำว่า พ่อแม่พี่น้อง ป๊าด โอเคครับผม พ่อแม่พี่น้อง อู้ ลำแต๊ลำว่าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง หอยเป๋าฮื้อ โอ้ เป็นการกินครั้งแรกของผมที่อร่อยมาก เนื้อมันนุ่มเนาะ ผมซื้อมาเป็นกล่องเนาะ แล้วก็เอามานึ่ง พ่อแม่พี่น้อง นุ่มเนาะ นุ่ม แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาต้มหรือว่าอะไรมาให้อย่างเนาะ ผมซื้อมาแบบแช่แข็งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นุ่ม มันรสชาติเหมือนหอย รสชาติเหมือนคล้ายๆกับหอยแมลงภู่พ่อแม่พี่น้อง แต่มันอร่อยกว่า แล้วก็เนื้อเยอะกว่าเนาะ เต็มปากเต็มคำกว่าเนาะ หอยเป๋าฮื้อ อู้ ลำแต๊ลำว่า รสชาติเนาะ ก็อย่างที่บอกพ่อแม่พี่น้อง ก็ไม่ วันนี้ไม่เผ็ดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มันจะออกหวานๆ มันๆ เนาะ หวานๆ มันๆ นี่แหละ เด่นๆ เนาะ หวานๆ มันๆ พ่อแม่พี่น้อง ก็อร่อยสุดยอด ถูกใจมากเนาะ กินแกล้มกับผัก แล้วก็ข้าวโพดก็หวานมากเลย ข้าวโพด ป๊าด หวานเนาะ แซ่บคักแซ่บแน่ โอเคครับผม พ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็อิ่ม อยากจะตอบคำถามเนาะ พ่อแม่พี่น้องหลายคนถามมาว่า วันหนึ่งกินเยอะขนาดนี้ กินกี่มื้อ เป็นบางครั้ง ถ้าแบบเนี้ยกินสองมื้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันไม่หนักท้อง แต่ถ้าวันไหนมีข้าวเหนียว มีอะไรที่มันหนักๆอะกินมื้อเดียวเนาะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของจุกจิกเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นผลไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแทนเนาะเพราะว่าการกินเยอะๆอย่างเงี้ยมันข้างในมันทำงานหนักเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งกระเพาะทั้งไตทั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็มื้อไอ้ที่สองก็จะเป็นของจุกจิกกินรองท้องไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็แล้วก็อีกคำถามหนึ่งถามเยอะมากคือกินเยอะขนาดนี้ทำไมไม่อ้วน อู้พ่อแม่พี่น้องอยากจะบอก ทุกคลิปเลยเนาะว่าหลังการกินต้มซ่าออกกำลังกายเนาะทั้งวิ่งทั้งเวทพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ถ้าไม่วิ่ง ถ้าไม่เวท เวลากินแล้วมันเหมือนแบบยังตัวเหมือนจะแตกนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ากินเยอะเกินนะเนาะความรู้สึกอะถ้าคนกินเยอะๆอะสายกินอาจจะรู้กันดีเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเวลากินเยอะๆถ้าไม่ออกกำลังกายมันจะเหมือน คือถ้าเป็นมื้อต่อไปมันจะกินได้น้อยพ่อแม่พี่น้องมันเหมือนร่างกายมันไม่ได้เผาผลาญนะมันยังอยู่ในตัวนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตอบคำถามให้เราเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้ต้อมซ่าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้อมซ่าพากินโชว์ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับผม